ทดสอบอัดครั้งที่สอง นะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็น ยูนิเวอร์แซลไลฟ์ ที่ทำเสนอเนาะ ยูนิเวอร์แซลไลฟ์ เนี่ย มันจะเป็น สัญญา เก้าสิบทับเก้าสิบ นะครับ โอเค มันก็เลยจะไปจบที่อายุ แปดสิบเก้า เนาะ แต่ตรงเนี้ยคือมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ถ้ามันส่งเกิน สาม ปีแล้ว นะครับ มันสามารถพักชำระเบี้ยได้ พักชำระเบี้ยได้คือหยุดจ่ายปุ๊บ แล้วก็ให้เอามูลค่าบัญชีตรงเนี้ย มาจ่ายค่าคุ้มครองต่อ นะครับ แล้วก็ถ้าส่งครบ แปด ปีปุ๊บ อ่า ตั้งแต่ปีที่เก้าเป็นต้นไปเนี่ย มันจะถอนมูลค่าบัญชีตรงเนี้ย มูลค่าบัญชีตรงนี้นะครับ มันจะเหมือนเงินฝากธนาคารเนาะ ก็คือบริษัทจะคิดผลตอบแทนทบต้นทบดอกใส่ให้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เฉลี่ยก็ประมาณ สามจุดห้า ต่อปี โอเค ถ้าเกิน แปด ปีเสร็จตรงนี้มันก็จะเป็นเงินฝากธนาคารแล้ว ก็สามารถถอนบางส่วนได้ ขั้นต่ำ สองพัน นะครับ แต่ถ้าไม่ถอนปล่อยไว้มันก็จะทบต้นทบดอกโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็ตรงนี้ทำให้ดูที่ เบี้ย สี่หมื่นแปดพัน ประมาณเดือนละ สี่พัน เนาะ จากข้อมูลที่ได้มานะครับ แต่ว่าตรงนี้คือปรับเปลี่ยนได้ตอนเราเจอกันหรือตอนอยากให้ทำข้อมูล อันอื่นอย่างเงี้ย ก็ประมาณว่า อยากส่งแค่ สิบ ปี อยากส่ง ยี่สิบ ปีอะไรเงี้ย คือตัวเลขมันปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ มันสามารถดีไซน์ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ข้อมูลก็เลยทำมา ให้ส่งถึงอายุ หกสิบ ง่ายๆไว้ก่อนนะครับ ส่งถึงเกษียณ โอเค ก็จะส่งประมาณเดือนละ สี่พัน สิบสอง สี่ สี่สิบแปด ก็ ปีละ สี่หมื่นแปดพัน อันนี้คือมูลค่าบัญชี อันนี้เริ่มแรกคือทุนที่ทุน ห้าแสน นะครับ เวลาเสียชีวิตเนี่ยมันจะได้ทุนประกัน ห้าแสน บวกมูลค่าบัญชีเนาะ มันก็จะ เป็น ห้าแสน บวกกับช่องนี้ ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นมูลค่าบัญชี ถ้าแบบนี้ส่งไปเรื่อยๆถึงอายุ หกสิบ ปุ๊บ ตอน หกสิบ เดี๋ยวมันจะมีมูลค่าอยู่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งนะครับ ส่งไป เก้าแสนหก อ่า ประมาณนี้ ก็ถ้าปิดเลยก็ได้หนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่ง แต่ว่าถ้า ปล่อยไปให้เงินมันโตขึ้นเรื่อยๆครับ โดยที่เราไม่ส่งแล้วก็คุ้มครองล้านหนึ่งต่อไป นะครับ แล้วก็มูลค่าบัญชีโตขึ้นเรื่อยๆด้วยก็เก็บไปใช้เป็นเงินเกษียณ เนาะ อันนี้คือทุน ห้าแสน นะครับ ตัวเลขก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นทุน หนึ่งล้านนะครับ ก็เสียชีวิตได้ หนึ่งล้าน เบี้ยเท่ากันนะครับ อ่า มูลค่าบัญชีมันก็จะเหลือน้อยกว่าอันเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันตัดไปซื้อ คุ้มครองเยอะหน่อย นะครับ ประมาณนี้ ตัวเลขก็จะเป็นประมาณนี้ ส่งถึงอายุ หกสิบ ก็มูลค่าก็อยู่ประมาณล้านหนึ่ง ใกล้เคียงกับเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าคุ้มครอง หนึ่งล้าน เมื่อกี้คุ้มครอง ห้าแสน นะครับ แล้วก็สามารถอันนี้ทำหยุดที่เกษียณ คือถ้าอยากดูตัวเลขว่าส่งแบบกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะครับ เดี๋ยวทำตัวเลขให้ อันนี้จะเป็นตัวเลขของส่งถึง หกสิบ แล้วก็ ทุน ห้าแสน กับทุน หนึ่งล้านนะครับ